สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับแล้วนี้เราก็อยู่ในเกม Dark Riddle 2 นะครับผม เมื่อเราต้องเป็นเด็กเกรียนป่วนเมืองนะครับ ได้เวลามาเล่นด่านฮาโลวีนกันแล้วนะครับ เนื้อเรื่องฮาโลวีนนั่นเองนะครับผม มาดูกันว่าใน EP นี้นะครับ เราจะได้ไปแกล้งเพื่อนบ้านยังไงบ้างนะครับนี่ก็ทำอะไรกัน เฮ้ยเพื่อนบ้านโยนอะไรมาใส่โยนประทัดมาใส่ครับ เป็นเพื่อนบ้านตัวแสบเอาละครับภารกิจของเราก็คือเราต้องทำการนะครับ มาหลอกเพื่อนบ้านนั่นเองนะเราเป็นผีนะครับ เราแต่งชุดผีมาหลอกเพื่อนบ้านนะครับ วิธีการหลอกเพื่อนบ้านนี่ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับเขาให้ภารกิจมาอย่างแรกเลยคือเราต้องทุบกระจกให้แตกก่อนนะครับ เพื่อนบ้านเขาก็จะหลอนๆหน่อยนะโอเค เราหนีเพื่อนบ้านพ้นละ ทีนี้วิธีทุบกระจกครับ ให้เราไปเอาดาบซามูไรนะดาบซามูไรมันจะอยู่ในห้องควบคุมเพื่อนบ้านนะครับผม มันจะอยู่ตรงนี้ มาโยนใส่กระจกอันไหนก็ได้ครับ แต่พี่อาร์มแนะนำว่าโยนอันนี้ พอเราโยนเสร็จปุ๊บใช่ไหมเพื่อนบ้านเขาก็จะ รู้ตัวแล้วว่าเราอยู่แถวนี้ ภารกิจถัดมาก็คือทำให้แมวร้องครับ วิธีทำให้แมวร้องก็คือให้เราไปยืนใกล้ๆน้องแมว น้องแมวอยู่บ้านนี้อยู่ห้องนี้ครับ อยู่ตรงนี้เสมอ ยืนใกล้ๆเขากดสำรวจเขาครับ พอแมวร้องเสร็จปุ๊บเราต้องลงมาทางนี้ ทำให้กล้องจับภาพเราได้ เพราะว่าตอนนี้เรานี่แต่งเป็นชุดผีอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้กล้องก็จับภาพเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วหลังจากนั้นให้เราไปเปิดน้ำครับในห้องน้ำ ตอนนี้นะทั้งกระจกแตกกล้องจับภาพผีได้ แล้วก็ นอกจากนั้นนี่น้ำยังไหลเองด้วยนะครับ แถมยังมีแมวร้องอีก ตอนนี้เพื่อนบ้านเราก็กลัวถึงขีดสุดแล้ว สั่นเลย <laughs> สมน้ำหน้ามาแกล้งคุณบานชีเพื่อนเรา แล้วทีนี้ให้เราไปหาชิ้นส่วนหุ่นไล่กานะครับ ชิ้นส่วนแรก หาง่ายสุดก็มาที่บ้านคุณบานชีก่อนหยิบมาอันนึง จากนั้นก็ ไปที่ตรงที่เขาปิดถนนตรงนี้นะครับ เก็บเข้าไปก่อน โอเค ที่ตรงที่เขาปิดถนนมีอีกหนึ่งจุด แล้วที่สุดท้ายที่เราต้องไปเอาก็คือบ้านคุณปีเตอร์ครับ บ้านคุณปีเตอร์มันจะอยู่ตรงนี้ ถามว่าทำไมพี่อาร์มรู้ ก็เพราะว่าพี่อาร์มเล่นแพ้มา7 รอบยังไงล่ะ <laughs> คือมันหายากครับ ภารกิจของเทศกาลฮาโลวีนนี้ทำยากจริง แล้วก็ระวังนะ คุณตำรวจเขาจะไล่จับเรานะครับ เดี๋ยวพี่อาร์มทำให้ดูเนี่ยเห็นไหมมันเป็นเวลากลางคืนนะครับ เพราะฉะนั้นตำรวจจะวิ่งไล่จับเราด้วย เวลาเราออกจากบ้านเราก็จะเจอตำรวจจับ เราวิ่งเข้าบ้านของเพื่อนบ้านเนี่ยก็จะเจอเพื่อนบ้านไล่จับด้วยนะครับ แต่พอเราเข้าบ้านเสร็จปุ๊บเขาก็จะไม่ทำอะไรเราละ นั่นไง เห็นไหม ทีนี้ให้เราเอาหุ่นไล่กาชิ้นส่วนต่างๆ เนี่ยมาวาง ไว้ในห้องเก็บของตรงนี้ครับ โอเค ทีนี้ก็ปิดไฟ จากนั้นเราก็วิ่งกลับบ้านครับ อย่าให้เขาจับเราได้ วิ่งกลับบ้านมาตรงนี้ จึ๊ก เรียบร้อยครับผม เฮ้ยทำไมอยู่ดีไฟดับเอง แล้วก็เขาก็จะเดินลงมาเช็ค <laughs> เอ้ยมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเรียบร้อยโดนผีหลอกตาตั้งแข็งเลยเรียบร้อย นี่ขนาดเล่นหลายรอบพี่อาร์มยังได้แค่2ดาวนะมาครับไปภารกิจต่อไปกันเลยตอนนี้เพื่อนบ้านนี่กำลังทำพิธีอะไรบางอย่างอยู่นะครับนี่ปรุงยาอยู่ มันต้องเป็นเขาต้องวางแผนชั่วอะไรไว้สักอย่างแน่นอนเราต้องไปขวางเขาให้ได้ ภารกิจของเราก็คือเราต้องทำการเปลี่ยนส่วนผสมของ น้ำในหม้อต้มนะครับ น้ำยาในหม้อต้มนั่นเองอันดับแรกให้เรามาทำการ หาขวดยาสีเขียวก่อนนะครับขวดยาสีเขียวอยู่ในห้องใต้หลังคา อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ครับมันแอบอยู่ตรงนี้ เสร็จปุ๊บไปหาขวดยาสีแดงต่อครับ ขวดยาสีแดงอยู่ในห้องครัว เพื่อนบ้านอยู่ตรงนั้นครับ เขาจะหันไปไหนไหมครับเขาขึ้นไปข้างบนครับเขาขึ้นไปข้างบนเราลัดหลังครับแบบนี้ครับ ได้ขวดยาสีแดงมาแล้ว เขาจะวิ่งไล่ตาม <laughs> เขาไล่ตามเราอยู่นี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 ่ นะครับทีนี้เราก็ ไปเอาน้ำมันครับน้ำมันจะอยู่ที่สระว่ายน้ำตรงนี้นะครับ ที่เดิมที่เราไปแกล้งเพื่อนบ้านนั่นแหละ อันนี้พี่อาร์มก็เล่น speed ให้ดูเลยนะครับผมเพราะว่าตรงนี้พี่อาร์มก็ต้องขอบอกตรงว่า ก็เล่นแพ้มาหลายรอบนะครับ แพ้จนรู้ว่าต้องเล่นยังไงนั่นเองนะ อันนี้น้องๆก็สามารถที่จะ ดูและเล่นตามได้เลยนะครับผมสบายๆโอเคได้เรื่อยมาละ ทีนี้เพื่อนบ้านอยู่ไหนครับ เพื่อนบ้านอยู่วิ่งตามหลังเรามาครับตอนนี้ เราไม่สนใจครับเราหนีครับ ภารกิจของเราตอนนี้ก็คือเอาส่วนผสมทั้งหมดไปใส่ในหม้อนะครับ โอเค เลื่อยเสร็จปุ๊บ หยิบไอ้นี่ขึ้นมา เทออยลงไปแบบนี้โอเค เอาเลื่อยไปตัด คานนะครับแล้วก็เอาน้ำมันมาเทแบบนี้นะครับ เพื่อนบ้านก็หล่นลงไปในหม้อแบบนี้ เขาจะกลายเป็นตัวอะไรอยากรู้ เอา เขาแค่โมโหครับนึกว่าจะแปลงร่างเป็นตัวอะไรโถ เดี๋ยวเราไปภารกิจถัดไปเลยนะครับผม ภารกิจถัดมาเป็นภารกิจขี่ไม้กวาดแข่งกับใคร ไม่ได้แข่งกับใครครับแต่เป็นภารกิจขี่ไม้กวาดที่เราจะต้องเก็บทองให้ได้นั่นเองนะ แล้วก็ต้องพยายามหนีสิ่งกีดขวางด้วยนะครับ โอเค โอเค เราต้องผ่านห่วงทองให้ได้เยอะๆนะครับ ผ่าน1 2โอเค2ห่วงเฮ้ยหนีฟักทองโอเคครับหนีได้ ผ่านไปอีกหนึ่งแล้วก็พยายามผ่านเก็บเขียวให้ได้นะครับลูกเขียวนั่นเองนะ เก็บลูกเขียวอะไรครับโดนเข้าไปแล้วโดนฟักทองอีกแล้วหัวใจเหลือแค่3เอง โอเคผ่านไปอีก1 2สิ่งกีดขวางหลบหลบหลบเกือบหลบไม่ทันเหมือนกันแหละโอเคได้ไปอีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งครับแล้วก็ชีวิตเหลืออีก2น่าจะผ่านนะ โอเคจบ เฮ้ยเดี๋ยว ยังกระชางชิ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยอย่างกระชางชีครับผมมีกำไรด้วยเดี๋ยวผมไปภารกิจถัดไปเลยนะครับผม ตอนนี้เพื่อนบ้านก็ได้ทำการขนย้ายครับโลงศพ อะไรก็ไม่ของอะไรก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นของแดคิล่าก็ได้นะมาไว้ในบ้านนะครับ เราคงต้องทำอะไรสักอย่างกับตรงนี้แหละ ภารกิจเราคือชุบชีวิตมัมมี่นั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับเขาจะให้เราไปหา Gravity Gun ก่อนนะครับ Gravity Gun ก็จะอยู่ที่บ้านคุณปีเตอร์ครับเพื่อนบ้านอยู่นู่นนะ เราต้องรีบนะครับรีบหยิบรีบออก หนีออกมา แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้ไปหาคริสตัลนะครับคริสตัลอยู่บ้านคุณเฉา เดินอ้อมมาแบบนี้เลย นี่ครับบ้านคุณเฉาอยู่นี่นะเอา Gravity Gun ครับหยิบนะครับผมแล้วเราก็ไปบ้านคุณบานชี คุณบานชีมีทุกอย่างให้เลือกสรรครับหยิบ scrap ตัวนี้ออกมา ปึ๊บ เบ๊ะหยิบมาเว้ยครับจากนั้นให้ไปหา กุญแจนั่นเองนะครับ กุญแจจะอยู่ในห้องนอนเพื่อนบ้านนะครับ ห้องนอนก็อยู่ในชั้น2ห้องที่มีแมว หยิบกุญแจแล้วเปิดห้องนะครับ รีบทำรีบจบรีบออกมาจบภารกิจกันได้ อยู่ลิ้นชักตรงนี้ คือมาบ่อยจนเหมือนเป็นบ้านตัวเอง ทีนี้เราก็มาแกะเลยครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็แง้มครับแง้มโอเค แล้วเราก็เอาคริสตัลมาครับเอาคริสตัลมาใส่ คริสตัลจะอยู่หน้าบ้านนะพี่อาร์มทิ้งไว้แถวนั้นนะครับ อุ้ยตกใจ โอ้โห พี่เขาแทบจะอัดหน้าเราแล้วเมื่อกี้นี้ แทบจะเปิดประตูอัดหน้ากันเลยครับเราต้องหนีก่อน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  โอ้โหเขาตามไม่ลดละเลยว่ะ พ้นละเราพ้นละเราพ้นละเราพ้นละ หยิบ Gravity Gun ไปครับผม เวลาเราหยิบของเนี่ย ถ้าเราหยิบ Gravity Gun ค้างไว้แบบนี้เดี๋ยวเราจะเปิดประตูไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องโยนของออกก่อนนะครับระวังด้วยนะ พี่อาร์มตายมาหลายรอบแพ้มาหลายรอบเพราะแบบเนี้ย โอเคแค่นี้ ครับผม เดี๋ยวปิดประตูตรงนี้ก่อน เอาโยนทิ้งทำไมเรา ปิดประตูก่อนครับเอา Gravity Gun ยิง แบบนี้แล้วมาวางแบบนี้โอเคจบ เล่นแพ้หลายรอบมากเพราะ Gravity Gun นี่แหละ เปิดออกมาดูมัมมี่คืนชีพมาอยู่ด้วยกันเลยแกนี่นะเรียบร้อยครับ เอามัมมี่มาไว้ในบ้านทำไมครับถามจริงเหรอ แล้วก็เรียบร้อยไอคนที่ออกมาเนี่ย คือมัมมี่หรือคือเพื่อนบ้านครับ <laughs> สมน้ำหน้าแกล้งคนอื่นดีนัก โอเคเราแกล้งจนเหนื่อยแล้วขอหลับหน่อย นี่เราหลับอยู่ใช่ไหมเนี่ยแล้วเราฝันใช่ไหมฝันว่าอะไรครับฝันว่ามีฟักทองตกลงมา3อันนี่เหรอ แล้วไงต่อครับ แล้วก็ตื่นเงี้ย เอ้าแสดงว่านึกวิธีแกล้งหาได้ละ ภารกิจปรุงยานะครับผมเพื่อที่จะชุบชีวิต ฟักทองนั่นเองนะครับอันดับแรกเราต้องเก็บน้ำมาก่อนครับไม่ใช่เก็บกระแป๋งก่อนกระแป๋งอยู่ตรงที่เราเกิดเลยนะครับแล้วก็ ไปเอาน้ำมา เสร็จปุ๊บเอาน้ำไปเทใส่หม้อปรุงยาครับ หม้อปรุงยาอยู่ตรงนี้ เทใส่ลงไป โอเคเสร็จปุ๊บไปเอา อุจจาระวัวมาสักเล็กน้อยครับผม วิธีเก็บอึวัวก็คือนะครับ เราต้องไปเอา gravity gun มายิงใส่ อึวัวนั่นเองนะ แบบนี้ปุ๊บหยิบมา อึวัวก็อยู่ตรง หลังวัวนี่แหละ เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ไปที่บ้านเราครับ เอาไปเทใส่ ในหม้อปรุงยา บ้านเราก็อยู่ไกลเหลือเกินนะครับ อยู่ตรงนี้ปึ๊ก เสร็จปุ๊บไปเอา potion มาครับ potion เนี่ยขวดยาเนี่ยจะอยู่ที่บ้านของเพื่อนบ้านนะครับ อยู่ในห้องครัว เราก็วิ่งเข้าไปเลยครับ บ้านเพื่อนบ้านนี่เหมือนเป็นบ้านเราอะครับ ไม่เคยล็อกประตูอะไรทั้งสิ้น อ๋อก็มีภารกิจที่แล้วอะที่ล็อกนะครับ เสร็จปุ๊บไปเอา lollipop ครับผม lollipop ก็คือลูกอม ลูกอมของแมรี่นะครับ เราไปขอแมรี่มาได้ เฮ้ย ผิดทางแมรี่อยู่นี่ นี่ครับผมลูกอมแมรี่จะโยนอยู่ตรงนี้ เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นก็ไปเอา ฟักทองนะครับผม ฟักทองเนี่ยอยู่กับคุณเฉานะครับ นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เรียบร้อยครับ เสร็จปุ๊บเราก็เอาวัตถุดิบทั้งหมดไปใส่ในหม้อปรุงยาของเรา ใส่เข้าไปเลย โยนเข้าไปครับ โยนเข้าไปครับ แล้วก็โยนเข้าไปครับ เรียบร้อย เพื่อนบ้านก็ออกมาครับ นี่คือฟักทองมีชีวิต อะไรนักหนาเนี่ย <laughs> โดนแกล้งอีกแล้ว ฟักทองมีชีวิต เรียบร้อยครับผม โอ้โห ได้ดาวเดียวเองนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเล่นแก้วันหลังแล้วกันเนาะ ครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมฮาโลวีนนะครับ ก็เป็นโอ้ยากนะ จัดไว้ยากนะครับพี่อาร์มเล่นหลายรอบกว่าจะผ่านนะ กว่าจะรู้ว่าต้องเอาของอะไรตรงไหนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับพี่อาร์มก็เรียกได้ว่ามาเฉลยให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆที่ติดนะครับ ไม่รู้จะผ่านยังไงเนาะแล้วสำหรับนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Dark Riddle 2 ต้องขอตัวลาไปเพียงนี้ก่อนนะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ในอัปเดตหน้าเนาะจนกว่าภารกิจใหม่จะมานะครับสำหรับวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอตัวลาไปเพียงนี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม